สวัสดีค่ะ อาจารย์อุมารินทร์ทองเอมนะคะ หรืออาจารย์ปูบ้านสวยสายมูจังหวัดลพบุรีค่ะ วันนี้ก็ได้มารับสองรางวัลนะคะ ขอบคุณท่านคณะกรรมการทุกท่านแล้วก็ท่านประธานนะคะ ที่ได้เล็งเห็นแล้วก็มอบรางวัลให้กับอาจารย์ปูนะคะ ในสายของอาจารย์ปูก็จะมีการสักลายมือเศรษฐี สักอักขระยันต์เศรษฐี เขียนยันผูกดวงมหาเศรษฐีบนผืนผ้า สายโหราศาสตร์ก็จะมีเปิดไพ่ยิปซี แล้วก็ดูดวงเส้นลายมือนะคะ ไพ่ออราเคิลฮวงจุ้ยและตำราเลขศาสตร์นะคะ ตอนนี้อาจารย์ปูก็ รับสมัครศิษย์นะคะ ใครที่อยากจะมาเป็นศิษย์ของอาจารย์นะคะ อาจารย์จะถ่ายทอดให้แบบไม่มีกั๊กเลยนะคะ ทุกคนจะต้องดังปังเหมือนอาจารย์ปูแน่นอนค่ะ ช่องทางการติดต่อนะคะ เฟซบุ๊กอาจารย์อุมารินทร์ทองเอมนะคะ ชื่อจริงนามสกุลจริงเลยนะคะ และอีกเฟซหนึ่งก็คือ บ้านสวยสายมูนะคะ ติดต่อได้เลยค่ะ ถามความปังของอาจารย์นะคะ แค่เข้าไปในเฟซของอาจารย์ปูแล้วระลึกถึงอาจารย์ปูนะคะ ปังทุกรายค่ะ หรือใครแค่จองคิวก็ปังแล้วค่ะ ขอบคุณมากค่ะ